แล้วก็ไล่ต่อครับ เล่นแบบเดินตีไปเลยไม่อยากพุ่ง <laughs> อะไรจาก72ไม่ได้ นิดเดียว โอเค ทันหรือเปล่าโอ้โห โอเคเลยตายยาก ตายยุงตายยาก อ้าวหาย โอ้ย <laughs> ว่าไงเพื่อน กราบสวัสดีครับผู้ชมนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Dead by Daylight นะครับกับช่อง TEEMO CHANNEL วันนี้ผมก็จะมาลองเล่น The Blight นะครับก็ เซเปอร์ผมมีอะไรบ้างนะครับที่จะลองเล่นนะฮะก็คือนี่เลยครับผมก็ perk แรกนะฮะก็คือ perk Shadow Ball นะฮะ เวลาที่ เรา perk Shadow Ball ไปใช่ไหมครับก็คือจะได้มุมมองกว้างขึ้นนะครับ15 องศานะครับ เป็น perk ของ The Wraith นะครับหรือว่าเจ้า Wind Walk นั่นเองนะฮะ แต่ perk ที่2นะฮะก็คือ perk Pop นั่นเองนะฮะหรือว่าเรียกว่า perk กำเจ๋งนะ เป็น perk ของ The Clown นะครับ เวลาที่เราแขวนเซอร์เสร็จใช่ไหมครับ เรากระทืบเครื่องใดเครื่องหนึ่งก็ได้นะครับได้ทันทีเลยนะครับ 30% นะครับ แล้ว perk ที่3นะครับก็คือ perk ตะขอขาวระเบิดนะครับ เป็น perk ของ The Artist นะครับ แล้วก็ perk สุดท้ายนะครับเป็น perk ที่ หาคนได้ดีที่สุดแล้วก็ เป็น perk beta ด้วยนะฮะก็คือ perk สุดยอดอาวุธนะฮะเป็น perk ของ The Off นะครับเวลาที่เราเปิดตู้ใช่ไหมครับ แล้วคนที่อยู่ในรัศมีของฆาตกรนะครับ ก็จะกรีดร้องนะครับแถมติดตาบอดด้วยนะครับ30 วินาที นะครับ อันนี้คือติดตาบอด30 วินาทีนะฮะแต่ว่า มันจะทำงาน นะครับ30 วินาทีนะฮะ หลังจากเรา เปิดประตูล็อกเกอร์นะครับ แต่ว่าเขามี cooldown นะครับ35 วินาทีนะครับของ perk ขั้น2นะ แล้วผมก็เอา add-on 2ชิ้นนี้ไปนะฮะก็คือ perk ชิ้นแรกนะฮะก็คือสารประกอบ 21 นะครับ ก็คือเวลาที่เรา กระแทก กำแพงนะครับเวลาพุ่งกระแทกกำแพงเนี่ย ก็จะเห็นออร่า ในระยะ 8 เมตรฮะจากตัวเรานะครับ เป็นเวลา 3 วินาทีนะครับ แล้วก็ add-on ที่2นะฮะเป็น add-on แดงนะก็คือ เวลาที่เราพุ่งไปใช่ไหมครับ พุ่ง โดนสิ่งกีดขวางนะฮะอย่างเช่น แผ่นไม้หรือว่า กำแพงไม้นะครับ ก็จะ ถ้าเราไปกระแทกโดนแผ่นไม้กับ กำแพงไม้นะฮะก็จะแตกไปด้วยนะฮะแล้วก็ เราจะสตันไป 1.5 วินาทีนะครับ แล้วก็ ตอนที่กระแทกกำแพงนะครับ ก็ เซอร์ก็จะ ติด ถูกกีดขวางด้วยนะครับ 3% นะครับ เป็นเวลา 3 วินาทีนะครับ แต่ว่าต้องในระยะ 16 เมตรนะครับ จับตัวเรานะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้ผมเอาวอลสีดำมาด้วยนะครับ เพราะว่าผมไม่อยากให้หายไปนะครับ เพราะว่ามีอันเดียว ก็ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ จะต่อกรเจอได้หรือเปล่านะครับ เพื่อไม่เสียเวลาเราก็รับชมกันเลยนะครับผมอ่ะ let's go โอ้โหด้าน เดอะไบจะเล่นได้ไหมเนี่ย โอเคเปิด อันดับแรกเลยครับ ก็เปิดตู้ก่อนเลย แล้วก็พุ่ง ผมปิงนะ ว่ามันเพิ่งโหลดนะครับ โอเค มีคนอยู่ข้างบนครับ โอเค ไม่มีใครอยู่ครับ เอ๊ะ แบบพุ่งอย่างนี้ไปเลยครับ โอ้โห เราเน้นตีครับ เน้นวิ่งตี เน้นวิ่งตีไปเลย ปึ๊บ เยี่ยมเลย เขาปั่นเสร็จไปแล้วครึ่งหนึ่งนะฮะโอ้โห ไวมาก นะฮะ แล้วด่านนี้อ่ะตู้อ่ะคืออยู่ในบ้านหมดเลยนะ ถ้าเกิดเราพุ่งอ่ะแล้วเวลาเราตีอ่ะตีพลาดอ่ะมันจะ แบบว่ามันจะ คูลดาว เวลาคูลดาวในการฉีดยาเนี่ยมันแค่แป๊บเดียวนะ ก็เป็นเก็บความรู้ไว้นะครับ แสดงว่ามีคนช่วยมากกว่าหนึ่งนะฮะ ไล่คนเจ็บก่อนเลย ผมจะซ้ำไงครับ จัดเลย ผมจะซ้ำไงครับผมไม่รู้ไม่สนลูกใคร เห็นคนเจ็บแล้วก็เอาก่อนเลยนะฮะ โอ้โหเลยสับเพื่อนต้องสับมาแล้วนะ เล่นยากมากอะ โอเค งี้น่าจะเราต้องซ้ำให้ตายแล้วแหละ เฮ้ยเจอคนครับ สวัสดีสวัสดีเพื่อน ใครอยู่นี่วะ ใครอยู่นี่เหรอใครอยู่นี่
ไอ้สัส
ตีล้มแล้วอุ้ม จับอุ้มจับอุ้มจับไปเลยนะฮะ แล้วก็ไปเปิดตู้นะครับ ไม่ได้กระทืบเครื่องเลยแหละ โอเค พวกอยู่นู่น
ใจตัวเอง
โอเคหวัดดีเพื่อน หวัดดีเพื่อน วันนี้ลงเก่งๆนะ ก็เลยเอาก่อนเลย แล้วก็ไล่ต่อครับ เล่นแบบเดินตีไปเลยไม่อยากพุ่ง <laughs> อะไรจัด72ไม่ได้ไม่ได้ นิดเดียว โอเคเพื่อน ทันหรือเปล่าโอ้โห โอเคเลยตายยาก ตายยุงตายยาก อ้าวหาย
สวัสดีครับ
อุ้ย <laughs> ว่าไงเพื่อน อันนี้คือผมสุ่มเลยนะ ผมแบบว่าไม่ได้ตั้งใจตียังไม่ได้ตั้งใจตีเลยเอาจริง <laughs> ได้เฉยเลย อ่ะงงอ่ะครับผู้ชม งงจริงงงจริง แล้วไม่มีใครปั่นด้วยนะประเด็นอ่ะ แล้วเปิดตู้ก่อนเลย ชอบช่วยกัน ชอบช่วยกันเหรอเพื่อน อันแน่ส่องไฟฉาย ไม่ต้องมาส่องไม่ต้องส่องไฟฉาย ปั่นไฟเหรอปั่นไฟเหรอเพื่อน ได้นะมิเคล่าได้นะ เราต้องเล็งมิเคล่ากันแล้วล่ะดูทรงแล้วนะ อะไรมิเคล่ามานี่เลย มาเลยเข้าสู่ห้องวี ไก่ย่าง5 ดาว ไปส่งร้านไก่ย่าง5 ดาวไป ให้ ประชาชนกินไป ประชาชนกินคน บ้าน ประชาชนบ้านไหน กินคน แล้วก็กระทืบเครื่องไปนะครับ โอเคเครื่องพังตรงโน้นนะครับ โอ้ตู้ก็หาไม่เจอ โอเคครับแล้วก็เปิดตู้ โอเคเจอแล้ว สวัสดีเพื่อน สวัสดีเพื่อน มันแน่ แน่ ก็แขวนเลยครับ กระทืบปึ๊บ เหมือนมีคนปั่นเครื่องแถวนี้นะครับ แต่ก็หายไปไหน นะครับ สวัสดีเพื่อน สวัสดีเพื่อน ไปเลยครับ ไปแขวนตรงกลางนู้นดีกว่านะครับผม กระโปรง เฮ้ย กระโปรงจะทะลุได้ไหม ช่วยอย่างนี้เลยเหรอเพื่อน อยากได้ โอเคเพื่อน ก็อยากโชว์อย่างนี้ได้เพื่อน อยากจูกอย่างนี้ก็โดนไปหนึ่งที่ ไป เราก็เพิ่งเล่น The Bite แบบเล่นไม่ค่อยช่ำจริงๆนะ เอาจริง อุ้ยมีคนจะไปช่วยเพื่อนนะ อ๋อไอ้ผู้ชายก่อนเลย นะครับ ผมไม่ได้ตั้งเป็น QE ไว้นะฮะ ไปก่อนเลย ไป ส่งไปส่งร้านไก่ย่าง5ดาวเหมือนเดิมครับ <laughs> ร้านไก่ย่าง5ดาว <laughs> ไป เอาไปเข้าเตาอบอีกรอบหนึ่ง เราแทบไม่ได้สนเครื่องไม่ได้อะไรเลยนะฮะไล่ล่าอย่างเดียวนะครับ แต่ถามว่าได้ไหมมันก็ได้อีกแบบหนึ่งอะถ้าเราไล่ดูนะ ติดประตู โอเค โอ้ยข้างบนครับ สวัสดีจ้า หายคนหนึ่งเลยครับ ว่าแต่อีกคนหนึ่งไปไหน แล้วใครมาจุดบูนแถวนี้วะเนี่ย ไปก่อนนะ โอเค เดี๋ยวเรา รอดูหอคอยอยู่แถวนี้ไปก่อนนะครับ เขายืนนิ่งอะ เขายอมแพ้แล้วนะ โอเคในเวลาเปิดตู้ครับ อยู่ข้างบนเหรอ น่าจะข้างบนครับ แต่บ้านนี้แน่นอนอ่ะ อ๋อรู้ละ ประตูครับ ข้างล่าง เจอตัวแล้ว เจอตัวแล้วไม่ต้องไปไหนแล้วเอาติด นอก ไปไหนเพื่อน ไปไหนเพื่อน ยังไม่รู้อีกเหรอว่า พุ่งตีไปเลยครับ
And his name is John C.
เรียบร้อยเรียบร้อยครับเก็บสิ ไปใส่ ห้องวีเหมือนเดิมครับ ไปร้านไก่ย่าง5ดาวเหมือนเดิม <laughs> ไม่รู้ถึงหรือเปล่านะฮะ ทำไมกินแรงวะ เอาไปครับผม ร้านไก่ย่าง5ดาวครับผมโอ้โหได้ถึง3ตัวนะครับ <laughs> มันร้านไก่ย่าง5ดาวตรงไหนวะ อยู่ข้างบนใช่ไหมโอเค ไปเพื่อน เราอยู่บนหอคอยกันดีกว่าปะ อ่ะพร้อมกับอีกา ตัวหนึ่ง นะฮะ เนี่ย เป็นไงบ้างยืนชมหอคอยเป็นไงบ้าง อ่ะเพื่อน อ่ะเพื่อน ชมหอคอยเป็นไงบ้างเพื่อน
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
<laughs> แห้งตาย <laughs> ข้าจะไปแขวนแล้วแห้งตาย <laughs> โอ้โอเคก็เก็บ4ครับ บวก2เลยนะฮะ นี่เป็นช่วงที่รีแลกนะฮะ ก็ อาจจะเจอไม่ค่อยตึงมากนะครับ ก็ เป็นไงกันบ้างนะฮะกับ ช่อง TEEMO Gamer นะครับ ช่อง TEEMO Gamer นะฮะไม่ใช่ช่อง TEEMO Gamer นะฮะ <laughs> ไม่ใช่กอไก่นะฮะ ทอทหารนะครับ TEEMO Gamer นะไม่ใช่ TEEMO Gamer นะครับ เป็นไงกันบ้างนะครับก็ กับเซตนี้นะครับ ก็เป็นเซตที่ ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่ง ก็ เอาลองเอาไปใช้ดูได้นะครับสำหรับแผ่นนี้นะ ผมเน้นว่าสำหรับแผ่นนี้นะ ถ้าเป็นแผ่นหน้าอาจจะปรับแล้วนะครับ ก็ขอตัวลาก่อนนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายจ้า